ถ้าความจริงเป็นอย่างที่คุณคิดกันนะครับอยากจะถามอีกข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์
นะ
วันที่ 27 คุณได้ไปที่ตลาดเลสซิตี้
ใช่
ถูกต้องไหมครับและวันที่
ใช่
30 คุณบอกว่าคุณไปและคุณไปจริงหรือเปล่าคุณทนาย
ไปหรือเปล่า
แล้ว ก็ไปไง
ไป
ไปทำไมข่าวออกมาว่าตามนิติวิทยาศาสตร์บอกว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ที่ตลาดเลสซิตี้ในวันนั้น
ผมลืมโทรศัพท์ชาร์จแบตไว้
โอ้ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นทีเด็ดของเขาเลยครับลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านชาร์จแบตเอาไว้ก็เลยไม่ได้เอาติดตัวไปเขาถึงไปต
เอาแล้วไอ้
ฮะ
ที่รับล่ะ
ฟังผมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนครับ อย่าเพิ่งคุย
คุณพิธีกรคุณใช้สะกิดเอาก็ได้ สะกิดเขา
เนี่ยกูว่าสั้นแพ้ก็พอมึงตบหัวเขานี่แหละเบอร์ไปหมดทนายมึงเนี่ย
ขอโทษด้วยครับขอโทษทนายด้วยครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าฟ้องผมนะครับผม
ครับครับครับ
นี่ถือว่าคุณมีทีเด็ดว่าคุณไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป
ครับ
ลืมไง
ชาร์จแบตเอาไว้
ใช่
และเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ ทางฝ่ายของคุณที่ผมรู้ข่าวว่าชนะเพราะว่าคุณมีคลิปเสียง
ใช่ครับ
ซึ่งเยอะแยะมากมายคุณเอาคลิปไปขึ้นศาลกี่คลิปฮะวันนั้น
จริงๆแล้วประมาณ ไปจริงๆแล้วมีประมาณ100 กว่าคลิปแต่ที่คัดไปจริงๆที่ชนะคือประมาณ20คลิปเป็นนิติวิทยาศาสตร์
อ๋อศาลนี้เขาเอามา20 คลิป
ไปถอดเสียงมาไปถอดเสียงมา
และคลิปที่คิดว่าชนะคดีนี่มันคือคลิปอะไรครับคลิปไหน
ก็คลิปที่ คุณครูคุยกับเมีย
เราขอฟังได้ไหมในรายการ
ได้ครับได้
คุณเอามาเปิดยังฮะ
เอามาครับ
ให้ทีมงานแล้วหรือยังฮะ
เอาไว้ให้เขาแล้วครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมีคลิปที่ ครูปีชวดคุยกับภรรยาเกี่ยวกับเรื่องของหวยจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังคลิปด้วยกันนะครับเป็นคลิปเสียงของครูแล้วก็ภรรยา
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทีมงานนะครับลองเปิดดูครับเปิดดูนะครับ
เธอ
จ้า
ถามจริงๆเออหวยที่ว่าถูกอ่ะตกลงได้ซื้อหรือเปล่า
นี่ฉันบอกแกตรงๆอย่าไปบอกใครนะฉันไม่ได้ซื้อหรอกแต่ว่าฉันขี่ลั่งเสื้อแล้วฉันหลงไม่ได้
เฮ้ย
แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะฉันมีพยานเจ๊สามคน และแถมยังมีทนายสั่งเนี่ยทนายเก่งๆมาช่วยฉันอยู่
โอ้ยอย่างนั้นก็โล่งอก
เออเอา ฮะ ลักษณะท่าทางมันชอบผมสิจ้า
อืมรู้ได้ยังไงบางวันฉันก็ชอบบางวันฉันก็ไม่ชอบไอ้เรื่องอมอ่ะ
แต่วันนี้อยากอมนะฉันไม่ชอบ
บางวันฉันก็ยากอม
อ้าวนี่ไงน็อกแล้วเห็นไหมล่ะไหนดูให้สิ นี่อมสองตัวเลย
รู้ได้ยังไงล่ะ
เอามาเลย2,000เอามาเลย
อุ้ยเสียเงินอีกแล้ว เล่นแค่เนี้ยเก็บตังค์กันด้วย
โอ้โหแหมฟังแล้วตกใจแทบแย่ครับมีอมด้วยเหรอครับ
ครับ
เดี๋ยว
หลักฐานชัดเจนแล้วนะครู
ไม่หลักฐานส่วนตัวเนี่ยเอาไปอยู่ทางนู้นได้ยังไง
ห มายก็ผมเอาไปให้ไง
แม่
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ จะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับ นั่นก็คือช่อง Rightcomedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ ไปละ bye.